สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ วันนี้ผมพามาโชว์ตัวล้อ CP-035C นะครับผมตัวนี้เป็น RacingHart นะครับผม บอกเลยว่าโคตรสวยตัวนี้ใครที่หาอยู่นะครับ สเปคจะเป็นขอบ 16 กว้าง 7 ออฟ 35 4รู100 นะครับ เป็นสีทองอ่อนนะครับ ตัวนี้โคตรสวยบอกเลยตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ ผมมีรีวิวไว้แล้วกับตัวสีเทากันด้านนะ ตัวนี้สีขาว เอ้ย สีทองอ่อนๆนะครับ แต่ว่าเทียบแท้มากๆนะ ก้านมิติสวยเลยนะ ขอบ 16 ใส่กับตัวยางเดิมของ City ได้เลยนะ หรือใครที่เป็นล้อสายขอบ 16 อ่ะ ผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยโคตรตอบโจทย์นะครับ ตัวล้อจะเป็นงานที่ Atomic นะครับ นี่ สเปคจะเป็นขอบ 16 นะครับ กว้าง 7 ออฟ 35 4รู100นะครับ กันสั่นด้านหลัง 73 นะครับ สีจะเป็นสีทองนะครับโค้ดนะครับ สวยๆเลย สเปคตรงรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะรถรุ่นอะไรก็ตามนะครับ Vios Yaris City Jazz อะไรพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับ ขอบ 16 นะครับล้อพร้อมยางเนี่ยผมจะมีราคาให้นะครับ แต่ราคาณตอนนี้ก่อนเลยนะครับ ราคาล้อเปล่าตอนนี้นะ อยู่ที่ 14,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ 14,000 บาทนะครับล้อพร้อมยางเริ่มต้น 20,000 บาทนะครับผมจัดเซ็ตให้ได้นะ เดี๋ยวพาไปดูล้อใกล้ดีกว่าไป ตัวล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นดุม4รู100นะครับผมแล้วก็จะมีตัวเจาะร่องตรงนี้ ฝากลางมีให้นะ ฝากลางจะเป็นสีเดียวกับตัวล้อนะครับ แล้วก็ดุมตรงนี้ค่อนข้างลึกนะ ลึกประมาณ1 นิ้วได้เลยนะครับ ตัวก้านจะเป็นก้าน5ก้านคู่นะ คู่ก็จะเป็นวันนี้ หนาไหมก้านหนามากนะถ้าเทียบกับนิ้วผมก้านหนาเลยนะครับ ก้านเพียว เอ้ยไม่ใช่เพียว ก้านหนาแล้วก็แน่นตึบๆเลย ต้องมีนิ้วสองประมาณนิ้วครึ่งนะความหนาข้างหลังนะครับ มิติก้านมีออฟเซ็ตนะครับออฟเซ็ตตรงนี้อยู่ประมาณ 1.5 นิ้วนะครับ สีจะเป็นสีทองอ่อนนะ ทองอ่อนแบบมีเกล็ด silver แบบมีผสมแบบเงาๆนะตัวนี้เป็นล้อสีเงานะครับ ก้านสวยนะครับ มิติก้านจะยกนิดๆด้วยไหมยกหน่อยๆนะครับ ใส่เบรกใหญ่ได้นะครับ ใส่เบรกได้สบายๆนะครับหลบเบรกเลยนะตัวนี้ อันนี้ผมเห็นวิวมันสวยนะครับ เลยขอมาถ่ายหน่อยนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างครับ ข้างถนนเลยครับวันนี้ นี่นะครับเป็น RacingHart CP-035 นะครับงาน Atomic งาน Atomic นะครับตอนนี้ผมกำลังทำการจัดส่ง ลงใต้นะครับเพราะว่ากลับไปรีวิวที่ร้านไม่ทันแล้วก็เลยขอรีวิวที่นี่แหละผมเห็นว่า กำแพงเขาสวยดีนะครับ ล้อยางชุดนี้นะครับจัดโปรอยู่ที่ 20,000 นะครับล้อเปล่าอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับนี่ริมถนนเลยเห็นไหม โอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับล้อชุดนี้นะครับอยู่ที่ 14,000 บาทนะครับนครทรัพย์ยางยนต์นะครับสวัสดีครับ